อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 1023 หลบหนี พลังของทะเลเพลิงทรงพลังเกินกว่าหวังหลินจินตนาการถึงเปลวเพลิงในสายตาค่อยๆหายไป เมื่อดินแดนภายในขวดพังทลายหวังหลินจึงเคลื่อนตัวไปรับกระเป๋าและผลึกสีเหลืองที่ทิ้งเอาไว้ในหอคอยทมิฬ เขาไม่มีเวลาตรวจสอบผลึกเหลืองจึงเก็บไว้ในกระเป๋าเท่านั้น แล้วทะเลเพลิงก็พุ่งใส่ดินแดนสุดท้ายของโลกแห่งขวด ทะเลเพลิงข้ามผ่านดินแดน 98 แห่ง รวบรวมพลังของดินแดนพวกนั้นกลายเป็นพลังที่ไม่อาจหยุดยั้งได้เข้าปะทะกับม่านพลังแห่งสุดท้าย เสียงสะท้อนพื้นดินแตกกระจายไปทั่วทุกส่วนของขวด คลื่นความร้อนรุนแรงไหลบ่าไปทั่วโลก พลังของทะเลเพลิงแข็งแกร่งยิ่งกว่าวิชาผาสวรรค์ของหมิงไห่ หวังหลินประสบผลลัพธ์เช่นนี้ได้ เพราะดูดซับเปลวเพลิงเข้ามามากเกินและปลดปล่อยออกมา เปลวเพลิงผ่านการเปลี่ยนแปลงในร่างกาย และเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะแสดงพลังเช่นนี้ออกมาอีกคอนรั้ง เว้นแต่จะมีคนสร้างทัพเพลิงที่มิอาจหยุดยั้งเช่นนี้ออกมาอีก เพื่อให้หวังหลินดูดซับจนเกินขีดจำกัด จึงจะสามารถปลดปล่อยมันทั้งหมดนี้ได้ ร่างเรืองแสงสีแดงเจือจางค่อยๆหายไป แต่รอยสักวิหกเพลิงกลับสีแดงสด ส่งให้เขามีกลิ่นอายมิอาจอธิบายออกมาได้ หางขนนกวีหกเพลิงห่อหุ้มรอบคอเขาและหยุดระหว่างคิ้วราวกับผสานเข้ากับเส้นผมสีดำ มองไกลๆราวกับมีเปลวเพลิงสีม่วงโอบอุ้มเรือนผมสีดำ การตื่นขึ้นของวิหกเพลิงศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้เพิ่มระดับบ่มเพาะของหวังหลิน แต่เปลี่ยนพลังดั้งเดิมในร่างกาย ความร้อนรุนแรงที่แฝงอยู่ภายในพลังดั้งเดิมทำให้วิชาทั้งหมดของหวังหลินน่าหวาดกลัวยิ่ง ร่างเทพโบราณปรับตัวเข้ากับเปลวเพลิง ดังนั้นจึงสามารถเรียกเปลวเพลิงได้เพียงแค่สะบัดฝ่ามือ แม้หวังหลินจะเป็นเพียงขั้นส่องสวรรค์ระดับกลาง เขาก็เป็นเซียนที่ทรงพลังที่สุดในขั้นส่องสวรรค์ รวมกับร่างเทพโบราณแล้ว แม้แต่เซียนขั้นชำระสวรรค์ระดับปลายก็ยังปวดหัวเมื่อต่อกรกับวิชาเพลิงทรงพลังและร่างกายเขา อย่างไรเสียร่างเทพโบราณก็เป็นเพียง5ดาว ดังนั้นจึงมีขีดจำกัดในการแสดงพลังอำนาจออกมา เสื้อแสดงพลังของเซียนขั้นชำระสวรรค์ระดับกลางก็ถือเป็นขีดจำกัดแล้ว หวังหลินต้องการพลังเพื่อต่อกรกับเซียนขั้นชำระสวรรค์ระดับปลาย แต่เขาคงต้องบรรลุระดับนั้นถึงจะทำได้ นอกจากนี้ความแตกต่างระหว่างชั้นเล็กๆภายในขั้นที่สองนับว่าใหญ่มาก แม้หวังหลินจะมีพลังอำนาจของเทพโบราณ มันก็เป็นช่องว่างที่เขาไม่สามารถข้ามผ่านได้ง่ายๆเหมือนกับขั้นชำระสวรรค์ระดับกลางและปลาย บรรพชนโลหิตอยู่ขั้นชำแหละสวรรค์ระดับกลางมานานและไม่สามารถบรรลุระดับปลายได้ นี่แสดงให้เห็นว่ามันยากแค่ไหน ความจริงแล้วการจะบรรลุระดับปลายและระดับปลายสูงสุดขั้นชำระสวรรค์ถือเป็นเรื่องยากยิ่งเว้น แต่จะพบเจอโอกาสมหาศาล นอกจากการเพิ่มเขตแดนของตนเองแล้วจะต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมกฎของโลกด้วย ขั้นชำระสวรรค์ระดับปลายจำเป็นต้องผสานกฎและเขตแดนของตัวเองเข้าด้วยกันถึงจะบรรลุระดับสูงสุด ขั้นชำระสวรรค์ระดับปลายสูงสุดเป็นความฝันของเซียนส่วนใหญ่ ส่วนขั้นทลายสวรรค์นั้นเป็นระดับบ่มเพาะที่สูงที่สุดตามที่รู้กัน ในตอนนี้ทะเลเพลิงพุ่งเข้าไปในโลกแห่งขวดและชนเข้ากับดินแดนแห่งสุดท้ายอย่างต่อเนื่อง ทุกครั้งที่ปะทะ ขวดจะสั่นไหวรุนแรง เสียงปะทุดังออกมาจากดินแดนแห่งสุดท้ายและในที่สุดมันก็พังทลาย ราวกับท้องฟ้าแตกเป็นเสี่ยงๆเหมือนกระดาษถูกฉีกกระชากและพัดลอยไป ร่างปีศาจโบราณเป้ยหลัวปรากฏขึ้นในดินแดนแห่งสุดท้าย เขากำลังถือม้วนคัมภีร์สีเทาในมือขวา พลังปราณสวรรค์หนาแน่นผุดออกมาจากคัมภีร์พุ่งเข้าใส่เป้ยหลัว ราวกับคัมภีร์เล่มนี้มีจิตวิญญาณและไม่ต้องการถูกปีศาจโบราณควบคุม มันจึงต้องดิ้นรน เป้ยหลัวส่งสายตาแทงทะลุผ่านดินแดนที่แตกสลายและกวาดผ่านทุกคนที่อยู่ในโลกแห่งขวด จนกระทั่งสายตาตกลงบนหวังหลิน วินาทีนั้นพลังปราณสวรรค์จากคัมภีร์ก็ยิ่งรุนแรงขึ้นราวกับมีเสียงร้องคำรามดังออกมาจากคัมภีร์ เป้ยหลัวพ่นลมหายใจเย็นบีบแขนขวาอย่างรุนแรงดาวเจ็ดดวงในดวงตาขวากระพริบวูบวาบ พลังปีศาจจำนวนมากเข้าไปในม้วนคัมภีร์ทันที เสียงป๊อบดังออกมาจากคัมภีร์ราวกับผนึกทั้งหมดพังทลายลง ม้วนคัมภีร์ส่งเสียงร้องไม่ยินยอม แต่ในไม่นานมันก็ถูกปกคลุมด้วยแสงสีเขียว เสียงร้องหายไปคัมภีร์ซึ่งมีพลังปราณสวรรค์หนาแน่นพลันสูญเสียไปทั้งหมดและถูกแทนที่ด้วยพลังปีศาจแทน เปลี่ยนสีจากสีเทาเป็นสีเขียว เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นในพริบตาท้องฟ้าหายไปดินแดน 99 แห่งในโลกแห่งขวดแตกสลาย ราวกับทุกคนกลับคืนสู่จุดกำเนิดแห่งจักรวาล สถานที่ที่เต็มไปด้วยหมอกและความโกลาหล หมอกหมุนปั่นและผสานเข้ากับเปลวเพลิงราวกับน้ำมันราดบนเปลวไฟ มันยิ่งรุนแรงขึ้นและพุ่งออกไปนอกโลก เปลวเพลิงปะปนกับสายหมอกก่อเกิดความร้อนที่มิอาจจินตนาการถึง พลังสายนี้ดังสะท้อนไปทั่วโลกและพุ่งเข้าด้านบนของความว่างเปล่านี้ ขวดเบื้องหน้าคนบนสะพานไม้เปลี่ยนไปเป็นสีแดงและเพิ่มอุณหภูมิสูงขึ้น จุกขวดสั่นไหวรุนแรงราวกับมีพลังลึกลับกำลังจะทำลายให้เป็นอิสระ คนในสายหมอกเกยสายตาเยือกเย็นจากนั้นยกแขนขวาแห้งเหี่ยวชี้ใส่จุกไม้ พลังมารผุดออกมาจากนิ้วและไหลผ่านจุกขวดทันที ทว่าขณะที่กำลังมารกำลังไหลเข้าผ่านจุกขวด เกิดการระเบิดสั่นสะเทือนสวรรค์ขึ้นภายในถ้ำจักรพรรดิเทพ จุกขวดหยกขาวแตกกระจายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยและพ่นขึ้นไป พลังสายนี้รุนแรงยิ่งจนสร้างสายลมมหึมาพัดสายหมอกเขาให้ถอยไป3 นิ้ว เผยร่างอันพร่ามัวชุดเกราะสีดำสลักด้วยอักขระรูนซับซ้อนปลดปล่อยพลังมารเยือกเย็นเข้าสู่โลก นิ้วแห้งเหี่ยวถูกกระดอนกลับและจุดขวดระเบิดสองดวงตากระพริบวูบวาบด้านหลังหมวกเหล็กและร่อนไปบนขวดเปลวเพลิงร้อนแรงผุดออกมาพร้อมกับความร้อนที่ไม่อาจจินตนาการได้คนธรรมดาไม่อาจแม้แต่จินตนาการว่าเกิดอะไรขึ้นราวกับขวดหยกขาวในมือเปลี่ยนกลายเป็นภูเขาไฟ และวินาทีนั้นภูเขาไฟก็ระเบิดแพร่กระจายเปลวเพลิงไปทุกหนแห่งความร้อนในเปลวเพลิงนี้สูงเกินไปสะพานไม้เริ่มเผาไหม้ แม้แต่แม่น้ำด้านล่างสะพานก็แห้งเหือดอย่างรวดเร็วเหล่าอสูรดุร้ายกรีดร้องเปลี่ยนกลายเป็นหมอกโลหิตสะพานไม้ที่เพิ่งเริ่มเผาไหม้ได้กลายเป็นเถ้าถ่านคนที่คลุมตัวเองด้วยสายหมอกนี้อยู่ในลานกว้าง ที่นี่ยังมีตำหนักอีกมากมายในลานและมีไม้ไผ่อยู่ห่างออกไปไม่ไกล สถานที่เดิมทีสดชื่นซึ่งเต็มไปด้วยพลังมารจึงเปลี่ยนไปทันทีตำหนักเริ่มน่ากลัว ไม้ไผ่เปลี่ยนเป็นสีดำกระทั่งพื้นหญ้าก็ยังเปลี่ยนไป อย่างไรก็ตามไม่ว่ามันจะเป็นดินแดนสวรรค์หรือดินแดนมาร ทั้งหมดนี้ก็เปลี่ยนเป็นเถ้าถ่านทันทีเบื้องหน้าทะเลเพลิง แม้แต่คนในสายหมอกก็ได้รับผลกระทบกับการปรากฏขึ้นกระทันหันของทะเลเพลิงด้วย หมอกสีดำถูกพัดกลับไปหลายร้อยฟุตเผยร่างเขาออกมาเส้นผมซีดใต้เกราะสีม่วงดำจังหวะเปลวเพลิงปรากฏเขาก็รีบกระโดดขึ้นกลางอากาศด้วยใบหน้ามืดมน วินาทีนี้มีคนผู้หนึ่งเดินออกมาจากทางเข้าโลกแห่งขวดตามหลังทะเลเพลิงเขาถือม้วนคัมภีร์สีเขียวซึ่งคนที่ถือก็คือปีศาจโบราณเป้ยหลัวเผยรอยยิ้มพลางมองคนในชุดเกราะและส่ายศีรษะ1 ใน 4อดีตองครักษ์ของจักรพรรดิเทพคมมีดอำมหิตตอนนี้เป็นแค่เศษมารให้แก่มารโบราณช่างน่าสงสารนักเทียนหยุนหลิงเทียนโฮปรมาจารย์ชี้กงซือถูหนานและหญิงสาววัยกลางคนปรากฏตัวตามหลังเป้ยหลัวชายชราบนน้ำเต้าชายชุดดำซ่อนสัญลักษณ์มังกร สามพี่น้องเฉินและเด็กหัวโตต่างก็ลอยออกมานอกขวดเช่นเดียวกัน จากนั้นก็มีหญิงเงาปกคลุมในพลังปีศาจและผู้อาวุโสซุนที่มีเซเบิลดวดเงา ทุกคนที่เข้ามาในถ้ำเทพนอกจากหวังหลินและคู่รักเซียนเมคาพลันปรากฏตัวขึ้น วินาทีนี้เปลวเพลิงทั้งหมดผุดออกมาจากขวดหยกขาวคลื่นความร้อนตามมาติดๆและหวังหลินกระโดดออกมาจากข้างใน มองไปรอบๆด้วยสายตาดุจเปลวเพลิง ยามที่หวังหลินปรากฏตัวขึ้นเขาสังเกตได้ทันทีว่าสายตาทุกคนมองมาที่เขาดุจสายฟ้า ปรมาจารย์ชี้กงมีสีหน้าเป็นปกติแต่เมื่อเห็นหวังหลินจิตใจเต็มไปด้วยจิตสังหาร หลิงเทียนโฮท่าทางซับซ้อนยิ่งเขารู้จักหวังหลินก็ยิ่งรู้สึกว่าไม่อาจจะประเมินอีกฝ่ายได้ต่ำเกินไป เทียนหยุนขมวดคิ้วเล็กน้อยแต่ก็ผ่อนคลายในเวลาไม่นาน ส่วนคนอื่นๆมีสีหน้าแตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นหญิงสาววัยกลางคนสี่ลูกศิษย์หรือว่าชายชุดดำ ทั้งหมดมองหวังหลินด้วยสายตาแตกต่างกัน แม้กระทั่งเศษมาในชุดเกราะก็ยังมองหวังหลินด้วยสายตาเยือกเย็น ทุกคนรู้ว่าทะเลเพลิงน่าตกตะลึงนั่นมาจากเขา ทุกคนตอนนี้จดจำหวังหลินผู้ที่พวกเขาไม่คิดกังวล เปลวเพลิงยังล้อมรอบบริเวณและต้องการเผาไหม้ทุกอย่างให้เป็นเถ้าถ่าน วินาทีที่ทุกคนปรากฏชายชุดเกราะมารจึงเผยรอยยิ้มกระหายเลือด เขาเหินขึ้นไปในอากาศและอ้าแขนออก พลังมารมหาศาลระเบิดออกมาจากเกราะ พลังมารก่อตัวเป็นวังวนสองแห่งในฝ่ามือและลอยขึ้นไป เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ ตอนที่ 1024 นางเทพที่ถูกฝัง ข้ารอพวกเจ้าทั้งหมดมานานมาก ข้าสังเวยเลือดเนื้อแก่บรรพกาล ดวงวิญญาณข้าจะก่อขึ้นจากความว่างเปล่า ข้าจะกลายเป็นวิญญาณมารโบราณ ข้าเศษมารของมารโบราณต้าเจียขอใช้พลังมารเพื่อหยิบยืมพลังอำนาจสิ่งของศักดิ์สิทธิ์แห่งเผ่ารอยสักเพื่อเปิดสระน้ำฝังเทพ เศษมารใส่ชุดเกราะเผยรอยยิ้มประหลาดและเอ่ยเสียงดังสะท้อน ยกเท้าขึ้นมาและกระทืบไปอย่างรุนแรง ยามเศษมารกระเทือบเท้าเกิดเสียงดังปัง พื้นดินรอบทุกคนที่ถูกเผาไหม้เป็นเศษซากจากเปลวเพลิงไปแล้วพลันเริ่มมีรอยร้าวบนผืนดิน รอยร้าวปรากฏมากขึ้นและในไม่นานพวกมันก็เชื่อมต่อกัน เกิดเสียงปะทุดังติดๆและพื้นดินพังทลาย ราวกับเท้าของเศษมารทำให้พื้นปฐพีแตกกระจาย พลังดึงดูดผุดออกมาจากเบื้องล่าง ข้างใต้นั้นมีอีกโลกหนึ่งอย่างไม่คาดคิด มันคือวังวนยักษ์ที่มีขนาดใหญ่พอจะปกคลุมทั่วพื้นดิน เสียงร้องโหยหวนดังออกมาจากข้างในวังวนราวกับนรก การมาถึงของเจ้าถูกท่านต้าเจียคาดคำนวณไว้แล้ว สระฝังเทพของจักรพรรดิเทพฉิงหลินถูกเตรียมให้พวกเจ้าทั้งหมด ข้าจะรออยู่ข้างล่างนี่ เสียงหัวเราะของเศษมารดังสะท้อนภายในสายหมอกหนาแน่น เมื่อพื้นดินพังทลายพลังดึงดูดทรงพลังเหมือนปากยักษ์ที่กลืนกินทุกสิ่งทุกอย่าง เศษมารเข้าไปในวังวนเป็นคนแรกเสียงหัวเราะค่อยๆเบาลงจนกระทั่งหายไป แทบทุกคนตกตะลึงกับสถานการณ์ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเผชิญกับวิกฤตนี้หลังออกมาจากโลกแห่งขวด ทุกคนรู้สึกว่าร่างกายกำลังโดนบีบรัดจากแขนยักษ์และถูกลากลงไป สามพี่น้องเฉินอยู่ใกล้ที่สุด พวกเขาไม่สามารถต่อต้านพลังดึงดูดได้เลยและถูกดูดเข้าไปในวังวนทันที หัวโตดิ้นรนเล็กน้อยแต่ก็ถูกดึงเข้าไปเช่นเดียวกัน ส่วนสี่ศิษย์หญิงสาวของสตรีวัยกลางคนนั้นพวกนางมีระดับบ่มเพาะต่ำที่สุด หวังหลินพยายามคาดเดาว่าทำไมนางถึงพาศิษย์ทั้งสี่คนมาที่นี่ นอกจากหญิงสาวชุดชมพูผู้คาดว่าจะเป็นเซียนสตรีฟ้ากระจ่างแล้ว สีหน้าคนที่เหลือสามคนเปลี่ยนไป พวกนางถูกดูดเข้าไปโดยไม่อาจต่อต้านได้เลย ร่างหญิงสาวหนึ่งในนั้นแตกกระจายเนื่องจากพลังดึงดูดที่รุนแรงเกิน จากนั้นก็เปลี่ยนกลายเป็นหมอกโลหิต วิญญาณดั้งเดิมเหาะเหินออกมาจากหมอกโลหิตด้วยความหวาดกลัว ทว่าวิญญาณโศกเศร้ามากมายลอยออกมาจากวังวนและล้อมรอบวิญญาณของนาง พวกมันเริ่มกลืนกินอย่างบ้าคลั่ง แม้แต่เสียงกรีดร้องก็คล้ายจะถูกดูดเข้าไปและหายไปกับตา หวังหลินรู้สึกถึงพลังเหนือจินตนาการได้เช่นเดียวกัน โชคดีที่เขาเคยอาศัยอยู่ในส่วนลึกของดินแดนวิญญาณปีศาจมานาน ซึ่งตรงนั้นก็มีพลังดึงดูดทรงพลังเช่นเดียวกันจึงไม่ได้ตกใจนัก ตอนที่พลังดึงดูดล้อมรอบเขาหวังหลินก็ใช้พลังดั้งเดิมปกคลุมร่างกายและกระทืบเท้าอย่างรุนแรง เปลวเพลิงจำนวนมากผุดออกมาจากฝ่าเท้าและผลักเขาขึ้นไป แม้เปลวเพลิงจะถูกดูดซับยามที่มันโผล่ออกมา หวังหลินก็เคลื่อนร่างขึ้นไปได้100 ฟุต ปีศาจโบราณเป้ยหลัวพลันหัวเราะและเมินเฉยต่อการดึงดูดอย่างสิ้นเชิง ร่างกายกระพริบวาบและปรากฏตัวออกไปไกล ดวงตาขวาส่องประกายพลังปีศาจทรงพลังล้อมรอบเป่าไปเบื้องหน้าและเกิดระลอกคลื่น ก่อนที่เขาจะเดินเข้าไปในระลอกคลื่นพลันหันกลับมามองทุกคนที่กำลังดิ้นรนอยู่ในวังวน เขามองหวังหลินเป็นการเฉพาะและผุดรอยยิ้ม สหายน้อยหวังหลินเมื่อเจ้าพาข้าเข้ามาข้างใน ข้าจะไม่ใจร้ายกับเจ้าและบอกวิธีออกให้ สระน้ำนี้มีชื่อว่าสระฝังเทพของจักรพรรดิเทพถิงหลิน เหล่าเทพที่ตายอยู่ในนี้เกินจะนับได้ หากเจ้าถูกดูดเข้าไปข้างในโดยไม่ได้ตั้งใจ ข้ากลัวว่าเจ้าจะตายเปล่า หนทางเดียวในการออกจากที่นี่คือทะลวงออกไปให้เร็วที่สุด คำพูดของเป้ยหลัวดังสะท้อนไปทั่ววังวน หวังหลินขบคิดอยู่เงียบๆพลางตบกระเป๋านำกระบี่ยักษ์มากกว่า10 เล่มออกมา พวกมันหมุนรอบตัวก่อเกิดเป็นพลังงานต่อต้านร่วมกับพลังดั้งเดิมและเปลวเพลิงเพื่อเข้าต้านพลังดึงดูด ทว่าในจังหวะนั้นเกิดเสียงโกรธเกรี้ยวคำรามออกมาข้างในวังวน เสียงคำรามสั่นสะเทือนสวรรค์และเมื่อมันออกมาก็ยิ่งทำให้พลังดึงดูดของวังวนยิ่งรุนแรงมากขึ้น เสียงคำรามแฝงบางอย่างที่ทำให้ความคิดทุกคนตกตะลึง รอยสักมากมายผุดออกมาจากวังวนด้วย รอยสักเหล่านี้เป็นสีแดงล้วน บางส่วนเชื่อมต่อเข้ากับเศษเลือดเนื้อราวกับมีใครสักคนเพิ่งสักมันออกมาจากร่างเจ้าของ เมื่อหวังหลินเห็นรอยสักเหล่านี้ พลันอ้าปากค้าง จำได้ว่ารอยสักทั้งหมดเป็นแก่นรอยสักของเผ่าอมตะที่ถูกเลือก ร่างเลือนลางหนึ่งค่อยๆปรากฏขึ้นมาจากส่วนลึกของวังวนพร้อมกับเสียงกรีดร้องและรอยสัก ขณะที่ร่างนั้นค่อยๆพุ่งขึ้นมากลิ่นอายปีศาจมหาศาลก็ปรากฏ กลิ่นอายปีศาจทรงพลังจนแม้แต่ร่างของหลิงเทียนโฮยังสั่นเทา ร่างนี้ทำให้หนังศีรษะเขาด้านชา แม้แต่เทียนหยุนก็ไม่เคยรู้สึกแบบนี้กระทั่งปรมาจารย์ชี้กงก็เช่นเดียวกัน มันไม่เกี่ยวกับระดับบ่มเพาะมันสั่นเทาออกมาจากดวงวิญญาณราวกับพบศัตรูทางธรรมชาติบอกได้แต่เพียงว่าร่างเลือนลางนั้นเป็นผู้หญิงนางค่อยๆลอยขึ้นมาจากวังวน ใบหน้าค่อยๆเผยรูดวงตาสีแดงกลวงสองข้างหยาดโลหิตสองสายไหลออกมาจากดวงตาคู่นั้น ดวงตาของนางถูกใครสักคนดึงออกไป แม้แต่เทียนหยุนยังเผยอาการตกตะลึงนี่หรือว่าจะเป็นนาง รูม่านตาของปรมาจารย์ชี้กงพลันหดเล็กลงเมื่อเห็นนางในวังวน เขาระเบิดระดับบ่มเพาะทั้งหมดออกมาโดยไม่ลังเลและดิ้นรนดึงสตรีวัยกลางคนและหญิงสาวชุดชมพูขึ้นมา นั่นนางมันต้องเป็นนางแน่ๆความจริงนางถูกจักรพรรดิเทพฉิงหลินผนึกไว้ที่นี่ บัดซบเอ้ยมีข่าวลือว่านางตายแต่จักรพรรดิเทพฉิงหลินไม่ได้ฆ่านางจริงๆความเยือกเย็นของปรมาจารย์ชี้กงหายไปอย่างสิ้นเชิง หลังจากรู้ตัวตนของร่างเลือนลางนั้นเขาก็แทบหมดความคิดพันธมิตรเซียนรู้เรื่องเกี่ยวกับแดนสวรรค์จำนวนมากสำหรับเขาซึ่งเป็นหนึ่งผู้อาวุโสของพันธมิตรเซียน จึงรู้ความลับมากมายที่คนอื่นๆไม่รู้ ขณะที่ร่างเลือนลางปรากฏขึ้นมาผู้อาวุโสซุนกำลังดิ้นรนอยู่ในพลังดึงดูดทว่าเมื่อกลิ่นอายปีศาจผุดขึ้น แม้แต่เขาที่มีระดับบ่มเพาะสูงส่งก็ไม่อาจต่อต้านได้พลังดั้งเดิมหยุดเคลื่อนไหวและถูกดูดเข้าไปในวังวน ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวขณะที่จะถูกดึงเข้าไปนั้นเซเบิลดวงดาวผุดออกมาจากเสื้อผ้า ดวงตาเย็นเยียบพลางกระโดดออกไปจากร่างกาย มันสามารถก้าวไปในอากาศหยิบยืมพลังได้อย่างลึกลับ มันเคลื่อนขึ้นไปอย่างดิ้นรนและจ้องมองหวังหลินด้วยสายตาส่องประกาย ขณะนั้นเป้ยหลัวมองร่างนางที่ค่อยๆปรากฏตัวขึ้นมาดวงตาขวากระพริบวาบและพึมพำสหายเก่าแก่เดิมทีข้าคิดว่านางแค่หายตัวไปและซ่อนตัวฟื้นฟูอยู่ไหนสักแห่งไม่คิดว่าฉิงหลินจะผนึกนางไว้ที่นี่ฉิงหลินเขาแข็งแกร่งมากแข็งแกร่งจริงๆถ้าไม่ใช่เพราะเขาบาดเจ็บสาหัสระหว่างการล่มสลายของแดนสวรรค์ต้าเจียและข้าคงไม่กล้าคิดโลภกับเขาแน่ เมื่อจ้องร่างเลือนลางนั้นแววตาเกิดความลังเล หรือข้าควรช่วยนางดวงตาส่องสว่างขึ้นพลางมองไปด้านหลังของนางอย่างละเอียดพลางตกตะลึงทันทีฉิงหลินโหดเหี้ยมเกินไปเขาใช้สิ่งนั้นเป็นผนึกจริงๆแม้พลังข้าอยู่ในขั้นสูงสุดเหมือนวันนั้นข้าอาจช่วยนางไม่ได้แล้วข้าอาจจะถูกจับไปด้วยช่างมันเถอะ หลังจากยอมแพ้การช่วยคนอื่น ร่างเป้ยหลัวกระพริบวูบวาบและค่อยๆหายไปด้วยการใช้วิธีพิเศษของตนเองออกจากสถานที่แห่งนี้ ขณะนั้นร่างเลือนลางพุ่งขึ้นกลางอากาศกลิ่นอายปีศาจเข้าห่อหุ้มทุกคนที่นี่ซือถูหนานสร้างผนึกและเรียกใช้วิชาทว่าในวินาทีนั้นนางยกแขนขวาขึ้นและสะบัดเบาๆเจตนาปีศาจพุ่งขึ้นถึงจุดสูงสุดและก่อเป็นวังวนร่างหลิงเทียนโฮสั่นสะท้านและถูกดูดลงไป คนที่ไปพร้อมกับเขาคือซือถูหนาน หวังหลินที่กำลังเหาะเหินขึ้นไปพลันหยุดชะงักและแพร่กระจายสัมผัสวิญญาณออกมาโดยไม่ลังเลทำให้ทะเลเพลิงปรากฏรอบตัวกระบี่มากกว่า10 เล่มหมุนวนรอบตัวและหวังหลินพุ่งหาซือถูหนานขณะที่พลังดึงดูดอันน่ากลัวดำเนินต่อไปร่างของขึ้นมาในอากาศทุกคนที่ไม่ได้ถูกดูดเข้าไปกำลังดิ้นรนเหาะเหินขึ้นมามีเพียงหวังหลินเท่านั้นที่กล้าลงไปหาซือถูหนานพลังดั้งเดิมของซือถูหนานทั้งหมดถูกหยุดเอาไว้ เขาเผยรอยยิ้มขมขื่นพลางยิ้มให้กับตัวเองที่กำลังเข้าใกล้ร่างหญิงสาวคนนั้น บัดซบข้าโชคดีมาตลอดคราวนี้จะติดอยู่ที่นี่จริงๆหรือ ขณะเอ่ยขึ้นมานั้นเขาเห็นหวังหลินกำลังพุ่งมาหาทันทีพลังดั้งเดิมของหวังหลินเคลื่อนไหวอย่างบ้าคลั่งปกคลุมตัวเองด้วยทะเลเพลิงพร้อมกับพุ่งลงมาพลังดึงดูดกวาดผ่านไปและกลืนกินทะเลเพลิงรอบตัวเขา เมื่อเห็นซือถูหนานกำลังเคลื่อนออกไปไกลเรื่อยๆหวังหลินเผยสายตามุ่งมั่น จากนั้นพลังดั้งเดิมระเบิดออกมาด้านหลังพุ่งตัวเองลงไปดุจดาวตกเป็นผลให้ความเร็วเพิ่มขึ้น2 เท่าและเข้าประชิดซือถูหนานทันที หวังหลินอยู่ห่างจากร่างหญิงสาวเลือนลางไม่เกิน10,000 ฟุตแล้วหวังหลินคว้าซือถูหนานจากระยะไกลทันที จากนั้นระเบิดพลังดั้งเดิมรอบตัวเองส่งผลกระทบให้หวังหลินพุ่งขึ้นไป โลหิตสีดำผุดออกมาจากดวงตากลวงโบของร่างเลือนลางนั้นโลหิตเข้าไปในวังวนและเปลี่ยนกลายเป็นทะเลโลหิต มันเคลื่อนไหวอยู่ในวังวนและพุ่งขึ้นไป